เป็นคนที่กินแมงกะพรุนหัวกระสุนช้าที่สุดในโลกค่ะ
กรุบมาก
เหมือนแมงกะพรุนอะ
ฮะ
เนาะก็มันเป็นแมงกะพรุน
สีหน้าคนเสียตังค์ โอนแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถนนคนเดินที่เพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือนเอง เดือนเดียวเองมั้ง
ใช่อยู่นิมมานซอยหก
อยู่ อยู่ในมาซอยหกอยู่ข้างคอนโดนิมานานะคะ คือมันแบบว่าใกล้มาก
ใกล้นี้ด้วย
ใครอยู่แถวนี้คือแบบสบายอะ
ใกล้ตะวันแดง
เปิดเปิดแค่วันอาทิตย์วันเอ้ยวันศุกร์
วันศุกร์ทุกทุกวันศุกร์
ในงบกี่บาทเนาะวันนี้เราจะบอกว่า เราจะเสียตังค์ไปกี่บาทนะคะ จริงเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้คือเมนูหลักของที่เราปะ
ใช่แล้วนี่คือ อาหารจานหลัก
ใกล้ไปปะ
ไก่ เห็นสิวมั้ย
มีที่นวดด้วยนะจ๊ะ ใครใครเมื่อยใครเอ่ยอะไรเดินจนเหนื่อยก็คือ นี่จบนั่งตรงนี้เลยจบ จบเลิศมีดูดวงด้วยจบเลิศ signature ของวันนี้
ขายไกลมาก
นี่คือ signature ของวันนี้ตัวไหนดีเราตัวไหนดีอุ้ยตัวนี้ก็ได้นะตัวใหญ่
<laughs>
ตัวนั้นไหมตัวนี้ นี่นี่นี่ไม่อีกตัวอีกตัวถัดไปด้านหลัง ตรงกลางใช่ใช่
ใช่เล็กนะ
ใหญ่ไหมเอาหรอตัวตัวตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
ตัวปิงๆนะอันนี้ใหญ่
อันนี้นี่ อันนี้ก็ใหญ่เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ใหญ่
signature ของวันนี้นะคะ ทุกคน
โอ้
โอ้โห
คนครับ
โอ้ นิดนิดเดียวก็พอค่ะ
หนึ่งร้อยนะครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
สีหน้าคนเสียตังค์ โอนแล้วนะครับ
ค่ะ ความเลิศ นี่นะคะ
สิบไม้แถมหนึ่ง ใช่ครับ เอาใหม่ๆเอาใหม่ๆ
นี่สิแถมหนึ่งด้วยนะ
จริง
นี่ค่ะ ของกินเล่นแรกนะคะ ไปแล้วของกินเล่น ซื้อนี่กันนะคะ ชี้มาละชี้มาละ ชี้ไปอะไรชี้พูดอะไร อะไรอะ
นะ
ทำอะไร
เครื่องเมลอน
นี่คือน้ำนะคะ
เป็นสิว
กินน้ำแล้ว
เมนหลักก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอน
สปาเกตตี้ กี่บาทกี่บาทอันนี้
หกสิบบาท
สิบอ่ะต่อไป
ต่อไปเป็นเห็ดย่าง ไต้หวัน ซอสงา
กี่บาท
อันนี้ห้าสิบ
ต่อไปเป็น
ก็ ต่อไปก็คือ น้ำ
เอออันนี้น่ากินมากคุณแม่
น้ำแตงโมปั่น
อันนี้กี่บาท
สามสิบห้าบาท
เลิศโอเคต่อไปค่ะต่อไปนะคะจานหลักก็จะเป็นข้าวหมูเกาหลีอันนี้ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
เลิศอยู่
ต่อไป
ต่อไปเป็นใส่สิบไม้สิบไม้แถมฟรีหนึ่งนะห้าสิบบาท
บาท
ต่อไปน้ำมะพร้าวปั่น สี่สิบบาท น้ำมะพร้าวปั่นหวานน้อยสี่สิบบาท
แล้วสิ่งที่พิเศษ
สิ่งที่พิเศษที่สุดของวันนี้คือ signature ของเราคือ ว้าว
อะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวตามไปดูตอนเรากิน Hey everyone
เมนู special ของวันนี้ที่นอกเหนือจากงบที่เราตั้งไว้
อันนี้กี่บาท
หนึ่งร้อยบาท
นี่นะคะหนึ่งร้อยบาท
ทั้งหมดนะก็อยู่ในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนที่อยาก อิ่มอิ่มจุกจุกแต่ก็ไม่อยากเสียตังค์เยอะ
จาก ก็เยอะอยู่
ไม่แต่แต่ก็ก็อยู่ในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมก็ได้อยู่
ตอนนี้นะ
ฟินมากคุณแม่นี่หนึ่งร้อยบาทแพงไปปะ
คือ
แมงกะพรุนหัวกระสุนเป็นคนที่กินแมงกะพรุนหัวกระสุนช้าที่สุดในโลกค่ะ
กรอบจัด
กบกบกบ
กรอบจัดอะไรไหม เค็ม
อืมดี
เหรอ
อืม ไม่คาว
อืม
แต่ไม่มีรสชาติเลย ถ้ามีน้ำจิ้มนี่คือ
จืด
จืด แต่อร่อย
แสดงว่าดีเพราะว่ามันไม่คาว โอ้ยแล้วแบบกัดแบบ
อืม
ฟังเสียง
อื
โห
ม อืมกิน
เสียงก็แบบกรุบเกิน กรุบมาก
เหมือนแมงกะพรุนอะ
ฮะ
เนาะก็มันเป็นแมงกะพรุน
มันไม่ได้กรอบ ตัวธรรมดาแบบแบบธรรมดา
กรอบ อืมอืม
แบบธรรมดามันไม่ได้กรอบ แต่เนี้ยก็คือ
อร่อยเข้าไปง่ายเนาะ อ
หืม
มเวอร์ เป็นไง
หืม
อร่อยนะว่าไป
อร่อย
เอออร่อย
จืด
แต่ถ้าไม่มีน้ำจิ้มมาจืดแต่เผ็ดเนาะน้ำจิ้ม
สำหรับใครที่อยากมาก็ทุกวันศุกร์ มีตลอด เนาะ
คือ
ใกล้ อยู่นิมมานซอยหก ตรงข้าม ตรงข้ามไหมตรงข้ามโครงการหมู่สองชั้น
ถือ ถือว่าอาหารไม่แพงถ้าเทียบกับ ถือว่าอาหารไม่แพงถ้าเทียบกับ หลังมอเราอยู่โซนนี้ อาหารโซนถ้าหลังมอนะ
จริงก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยมีไม่ใช่มีแค่เฉพาะอาหารนะมีเสื้อผ้ามีอะไรอีก
อืมอืม
แบบเครื่องประดับ handcraft อะไรอย่างงี้เนาะ
อืมบอกคุณไหม
เจอกัน
โชว์ก่อนโชว์อาหาร
เจอกันคลิปหน้า กับ ขอตัวไปกินสปาเกตตี้
ยักษ์ทำไมมาอย่างเงี้ย ไปไปมา